อ่า
ครูหนูเขียนวันที่เสร็จแล้วนะ
โอเควันนี้เรียนวิชาการงาน จะแชร์หน้าจอใหม่นะ
เรื่องที่สี่ใช่ป่ะ
เรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร
เนี่ย
เดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้เล่นออกกำลังกายกันนิดนึง
ค่ะไม่เห็นหน้าจอค่ะ
ฮะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
ใครไม่เห็นมันขึ้นว่าอะไรเอ่ย
ตอนนี้ตารางเห็น ว่ามันขึ้นว่าอะไร น้องร้องแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะครู
ได้ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แล้วคุณมองเห็นคุณอะไรอ่ะ เห็นคน
ว่ายังไง เห็นที่แชร์หน้าจอยังเอ่ย
ไม่ เห็นแต่คุณครูไม่เห็นหน้าจอ
ไม่เห็นเหรอ มีใครเห็นที่ครูแชร์บ้างทำมือโอเคให้ดูหน่อย
หนูเห็น
อ่า หนึ่งสอง
เป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย
นั่นแหละนั่นแหละใช่เลย
ยืนค่ะ
แต่ได้
ใช่ ก็ โอเคเอามือลงเอามือลง มีคนเห็นหลายคนเลย ตอนนี้ยังมีใครไม่เห็นอีกบ้าง อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเรียนมีเกมให้เล่นนิดนึง แต่บอกก่อนนะว่า เกมที่ครูเนี่ยพวกเราอย่ารีบวิ่งไปหยิบนะ เดี๋ยวครูจะมีคำถามมาให้ อ่ะคำถามแรกคำถามแรก อะไรเอ่ยมีด้ามจับใช้ตักอาหารรับประทาน ไม่ต้องบอกครูนะไม่ต้องบอกครูไม่ต้องบอกครูไม่ต้องบอกครูอ่ะโอ้ โอ้
ค่ะ
เราตอบมาซะแล้วฮะ
ช้อน
ช้อนเหรอ โอ้
ไม่ได้ยินเลย
รีบ รีบตอบจัง อ่ะข้อต่อมา ข้อต่อมาไม่ต้องตอบครูนะ ข้อต่อมาไม่ต้องตอบครู เดี๋ยวให้พวกเราเดินไปหยิบของชิ้นนั้นมา
โอ้
เออเดินนะเดินไม่ต้องวิ่งนะเดินเดินไปหยิบนะ
รับรู้
อ่ะ มา เฉลยเฉลยก่อนมีด้ามจับใช้ตักอาหารรับประทาน เฉลยก็คือ
ช้อน
นี่ช้อนถูกต้อง อ่ะ อันต่อมาอันต่อมาห้ามตอบนะ ค่อยๆเดินไปหยิบนะ อ่ะ อันต่อมา อะไรเอ่ยใช้คู่กับช้อนมีปลายสามแฉก บางอันก็มีสี่แฉกเดินไปหยิบมาเดินไปหยิบมาเดินไปหยิบมาไม่ต้องตอบเดินไปหยิบมา เดินไปหยิบมา
ส้มส้มส้ม
ไม่ต้องตอบเดินไปหยิบมา เดินไปหยิบมาเดินไปหยิบมา ไม่ต้องตอบมีคนโชว์แล้วหนึ่งคนเฟนโชว์แล้ว เนยหยิบมาให้ดูแล้ว มีผู้หยิบแล้วสตางค์หยิบแล้ว อ่า
ครูนี่คิดเกมที่ดีมากเลย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
คิดเกมมาดีมาก
เดี๋ยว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 รอเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนบางคนยังไม่กลับมาเลย เอ้ยไอด้าไอด้าหยิบถูกป่ะไอด้า ไอด้ามีสามแฉกเหรอ อันไหนอันไหน อันไหนเอ่ย <laughs> เออไหนผิดอันแล้วไอด้า
ส้ม
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนไปหยิบยังไม่กลับมาเลย เดี๋ยวเราเฉลยพอเพื่อนอ่ะมาแล้ว อ่ะ อ่ะเฉลยเฉลย
ครู
ใช้คู่กับช้อนมีปลายสามแฉกก็คือ นี่
ส้ม
นี่ ตอบถูกทุกคนเลย เอาอีกสักข้อไหม
เอา อีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอีกข้อเดียวนะอีกข้อเดียวอีกข้อเดียว
อยากเรียนเรื่องนี้เลยอ่ะครู
อ่ะอ่ะเอาซ่อมลงก่อนเอาซ่อมลงก่อนอ่ะข้อสุดท้าย อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย มีรูปทรงเป็นวงกลม แบนราบขนาดใหญ่ใช้ใส่อาหาร
เอา
อะไรอะไรเอ่ยแบนๆขนาดใหญ่ใช้ใส่อาหารอ่ะไปหยิบมาไปหยิบมา
ด้วย ครับครับ
ย้ำนะย้ำนะแบนนะแบนแบนราบนะแบนราบแบนแบนนะ
จาน
อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไปหยิบมาอ่ะไม่รู้ไปหยิบมาไปหยิบมาไม่บอกไม่บอก อ่ะไปหยิบมา ย้ำนะย้ำ มีรูปทรงเป็นวงกลมแบนราบนะ เป็นวงกลมแบนราบ เป็นวงกลมแบนราบ ไหนเอ่ย เฟนเฟนเฟนจับตะแคงให้ครูดูหน่อย อ่ามีเพื่อนตอบถูกแล้วหนึ่งคนสองคน
ไม่มีหนูมีแต่ถ้วยหนูไม่มี
ฮะ
หนูไม่มี
อ่ามีภูมาแล้ว อ่า วรโพธก็มาแล้วนายมาแล้ว
หนูมีแต่อันนี้ค่ะ
ฮะ
ครูจะให้กินข้าวมาแล้วเลยอ่ะ
<laughs> เออ ก่อนกินข้าวไงก่อนกินข้าว
ข้าวมาพร้อมเลยหนูไม่มีหนูไม่มี
อ่ะ เฉลยเฉลยเฉลย
เอาข้าวด้วยบ้าง
ทรงกลมแบนราบใช้ใส่อาหารก็คือ
เอาจาน
จาน ตะกี้ครูแอบเห็นมีคนหยิบชามมีคนหยิบชามมาให้ครู ไม่ใช่นะไม่ใช่นะต้องจานนะแบนราบครูเขียนแล้วแบนราบ
ครูขาขอไอ้ข้อรู้หน่อย
ฮะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้เรียนเดี๋ยวไม่ได้เรียนเดี๋ยวไม่ได้เรียน อ่ะเอาของไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวมาเรียนกันอ่ะเอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวผู้ปกครองที่บ้านไม่มีจานข้าวกินเอาไปเก็บก่อน
แล้วก็ดีไหม
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะ
เก็บ แล้ว ไม่มีการ ไอ้39อ๋อกินข้าวแล้วครู
ให้เอาไปเก็บพร้อมกินข้าวยังไงล่ะ
กินเดี๋ยวแล้วครู
อ่า เดี๋ยวรออีกคนหนึ่งเดี๋ยวรออีกคนหนึ่ง ว่ายังไงเอ่ย มาครบแล้ว มาครบยังเอ่ยครบแล้ว มาเรียนเรียนเรียน มาเริ่มเรียนกันดีกว่า อ่ะ มา เริ่มมานะเริ่มมานะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงอาหารอันแรกก็คือรูปอะไรเนี่ย
หม้อ
หม้ออะไร
ข้าว
หม้อหุงข้าวถูกต้อง หม้อหุงข้าวใช้ทำอะไร
เอาแค่หุงข้าว
ถูกต้องโอ้หม้อหุงข้าวก็ต้องใช้หุงข้าวเนอะ นี่
แล้วที่บ้านหนูทำอะไร
หม้อหุงข้าวฮะ ครูเคยใช้หม้อหุงข้าวต้มมาม่าด้วยนะ
อุ้ยห้องข้าวธรรมดา
แต่จริงๆแล้วหม้อหุงข้าวควรจะเอาไปใช้หุงข้าวอย่างเดียวพอนะอ่ะต่อมา อะไรเอ่ย
กระทะ
กระทะกับอะไร
หนู เราหลิว
อ่ะกระทะกับตะหลิว อ่ะ กระทะกับตะหลิวใช้สำหรับปรุงอาหารประเภทผัดของทอด
ครูขออนุญาตแบบประชาแป๊บ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออ่ะเดี๋ยวรอ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ
ฮะ
อ่ะต่อมาระหว่างรอเพื่อนเดี๋ยวครูเปิดรูปไว้ก่อนดีกว่า
หม้อ
อ่ะอันนี้ก็คือหม้อ นี่ หม้อมีหลายแบบเลยเห็นเปล่าอุ้ย
จืด หม้อไว้ต้มจืด
อ่ะหม้อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขอเอาปากกาวงก่อนแป๊บนึง
หม้อไว้ต้มมัน
นี่ หม้อถ้าสังเกตดีๆหม้อมีหูจับหลายแบบเลยเห็นป่ะเนี่ย มีหูจับเป็นแบบสองข้าง เป็นแบบด้ามจับอันเดียว นี่ หม้อมันก็มีรูปแบบหลายทรงนะ อ่ะขอลบแล้วอ่ะ
นอนแน่
มีผู้กลับมายังเอ่ย
ใจเต็ม
อ่ะมีผู้กลับมาแล้วอ่ะ หม้อใช้ทำ ประกอบอาหาร อาหารที่มีน้ำเยอะๆเช่นแกงส้มต้มจืด
หมามาก
ต้มมาม่าก็ได้ อ่ะต่อมาไม่รู้ว่าพวกเราจะรู้จัก
แกงเขียวหวาน
อันนี้หรือเปล่า อันนี้เรียกว่าอะไร
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
ฮะ
หม้อนึ่งเอาไว้ทำไข่ตุ๋น
อ่ะ อันเนี้ยมันมีหลายชื่อมากเลยบางคนก็เรียกหม้อนึ่ง บางคนก็เรียกว่าลังถึงบางคนก็เรียกว่าซึ้ง
โอ้มันเอาไว้ทำไข่
เออเอาไว้นึ่งอาหาร เอาไว้นึ่งอาหารเช่นไข่ตุ๋นก็ได้ขนมจีบซาลาเปานี่ได้หมดเลย
ก็มี
อืม หรือถ้าเกิดใครเคยกินก็จะเป็นปลานึ่งมะนาวอาหาร
ไข่ตุ๋น
ทำได้หลายอย่างเลย
ครูแป้ง
ว่ายังไงเอ่ย
ให้ครูเรียก มาพูดไป เสียงครูไม่ชัดเลย
อะไรนะเสียงเฟงขาดหายหายอ่ะครูฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เป็นที่นี้เป็นที่พักไม่ดี
เฟนครูไม่ได้ยินเฟนเลยครูได้ยินเฟนเรียกครูแล้วก็เสียงหายไปเลย เอ้ย
ไม่ได้
แป๊บนึงนะทุกคนทุกคนแป๊บนึงนะครูขอถามก่อนเสียงที่ครูพูดตอนเนี้ยมันติดขัดกระตุกอะไรไหมเอ่ย
ไม่
อ่ะไม่นะ อ่ะโอเคโอเคไปต่อไปต่อ อะไรเอ่ยอ่ะต่อมา อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเตรียมอาหาร ชิ้นแรก ชิ้นแรกอะไรเอ่ยมี กะละอะไรกะละอะไร ฮะอ่ะ
กะละมังครับ
กะละมังกะละมังใช้สำหรับใส่ล้างผักล้างผลไม้ล้างเนื้อสัตว์ อุ้ยแป๊บนึงนะเสียงพัดลมใครเอ่ย เสียงพัดลมใครเป่าเป่าโทรศัพท์เอ่ยพายุเข้าแล้ว อ่ะโอเคเงียบแล้ว อ่ะต่อมาต่อมา อันนี้น่าจะรู้จักทุกคนอันนี้เรียกว่า
มีดค่ะ
มีด
มีด
และที่อยู่ข้างใต้มีดอะเรียกว่าอะไร
เขียง
เขียงโอ้ถูกต้อง มีดกับเขียงอ่ะ มีดกับเขียงเอามีดใช้สำหรับหั่นปอกหรือสับอาหารส่วนเขียงใช้เป็นที่รองรับการหั่นหรือการสับ
แล้วเข้าใหม่
ฮะอะไรเอ่ย
หนูออกแล้วเข้า
อ่ะโอเคโอเค อ่ะต่อมา อันนี้เรียกว่าอะไร
ครับ
และไอ
กับสา
เออครกกับสาก
ไปจับพกแบบผิดแล้วก็หนักเลยอะ
ใช่เนี่ยครกอันที่เป็นหินน่ะหนักมาก
หนักจริง
นี่
หนักจริงกูเนี้ย
นี่นี่อันนี้อันนี้
เบากว่า
อันนี้ครกหิน
นี่ของอันนี้ไม้
อีกอันอีกอันหนึ่งครูว่านะอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นครกดินเผา อันนี้น่าจะเป็นครกดินเผา แต่ว่าครกที่ทำจากไม้ก็มีนะครกที่ทำจากไม้ก็มี
อาจารย์นี้คืออะไร
อืม
ยาหนูมีครกที่เอาไว้ตำยาให้มันเป็นผง
อ๋ออันเล็กๆใช่ไหมเอ่ย
หนูมีแบบ
อ่า
เอาไว้ตำยา
อ่าใช่ใช่
เล็ก
อ่ะ ครก กับสากหรือว่าครกกับไม้ตีพริกอ่ะ
หนูไม้ได้
แล้วแต่คนเรียกอ่ะ
ได้
ใช้สำหรับโขลกอาหารให้แหลกให้ละเอียด
แรก
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตำน้ำพริกตำกะเพรา ทำส้มตำ
เอาไว้ตำส้มตำ
ใช่ หลักๆเลยที่เห็นบ่อยๆก็คือใช้ตำส้มตำเลย
ครูได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยิน
ถามว่า คุณครูอ่ะเรียกทีละคนได้ไหมเพราะว่าเพื่อนตอบอ่ะมันวุ่นวายหนูไม่ได้ยินเสียงครู
<laughs> อ๋อ จะทีละคนเหรอทีละคนมันจะหมดแล้วดิเฟนเอาไว้คราวหน้าแล้วกันไว้คราวหน้า
ค่ะ
อ่ะต่อมาหัวข้อต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ตักอาหาร อะไรบ้างที่ใช้ตักอาหารมาดูกันอันแรกก็คือ
ที่
ฮะ ช้อนกับส้อม อ่ะ อ่ะช้อนกับส้อมใช้คู่กันเพื่อตักอาหารรับประทาน อ่ะต่อมาอันนี้
พี่
อ่ะทัพพีทัพพีทัพพีตักข้าวนะ ใช้สำหรับตักข้าวหรือตักอาหารก็ได้ตักพวกแกง
แต่ที่บ้านหนูใช้ตักข้าวอย่างเดียว
ถ้าเกิดใครไปตามตลาด ตลาดอ่างทองเราอะจะเห็นแม่ค้าที่ขายอาหารอะเขาใช้ทัพพีตักอาหารหมดเลย
ครูแป้งเมื่อไหร่ หนูเคยเห็นอ่ะเขาเอาทัพพีไปตัก อาหารปลาแล้วก็ ใส่ให้ปลา
<laughs> ใช้ทัพพีตักอาหารปลาเลยเหรอ
ให้ปลา
อ่ะก็
โรยโรยก็ผิดโรยหนูเคยใช้แบบนั้น
อืมจริงๆมันก็ใช้งานได้หลากหลายอะนะแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้ทำอะไร
โรยให้ปล
อ่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว หัวข้อสุดท้ายแล้ว
ด้วย
อ่ะหัวข้อสุดท้ายภาชนะที่ใช้สำหรับใส่อาหาร อันแรกก็คือ ที่เราตอบมาตอนแรก อันแรกก็คือจาน
ชาม
อ่ะจานใช้ใส่อาหารประเภทผัดยำ ทอดก็ได้ใครเรียกครูเอ่ย
ครูแม่
ว่ายังไงเฟน
เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดอยากเจอแล้ว
อ่ะเร็วๆนี้เร็วๆเร็วๆนี้ มีแววว่าจะได้แล้วจะเปิดแล้ว
เอ๊ะเปิดได้ที
อ่ะต่อมาต่อมาจะจบแล้วจะจบแล้ว ต่อมา อันนี้เรียกว่า
ด้วย
ฮะมันใหญ่กว่าถ้วยเรียกว่าอะไรเอ่ยมันใหญ่กว่าถ้วย
คุณแล้วมั้ง
ใหญ่กว่าถ้วย
ว่าหน่าจะอย่างพิศา
อันนี้เรียกว่าชามชาม
ถ้วย
ใช้ใส่อาหารประเภทน้ำเช่นต้มจืดต้มยำ นี่ส่วนอันนี้ เรียกว่า ถ้วย อ่า
ถ้วยเล็ก ถ้วยเล็กเอาไว้ใส่น้ำจิ้ม
อ่าใส่ใช่ถ้วยเล็กเอาไว้สำหรับใส่น้ำจิ้มหรือน้ำพริกถ้วยกับชามอะรูปร่างเหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันแค่ว่าถ้วยมันอันนิดเดียวแต่ชามมันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเยอะเลย อ่ะจบแล้ว ได้เวลาเอาสมุดขึ้นมาเขียนชื่อแล้วก็วันที่ด้วย
ชื่อวันที่อะไรอ่ะ
อ่ะเขียนวันที่ก่อนเขียนวันที่ไว้ข้างบนแล้วก็เขียนชื่อไว้ข้างล่าง ของหน้ากระดาษ
นั้นเหรอครู
ใช่ ตัวหนังสือเล็กไปเปล่าเล็กไปบอกครูนะครูขยายให้เนี่ยที่หน้าจอเนี่ย
เล็บไปมากเลยครู
อ่ะเล็กไปมากใช่ไหมเดี๋ยวขยายให้สักครู่สักครู่
บอก ว่า
ว่าไง
เขียนยังไงเหรอ
ลอกอ่ะ
เขียนอะไรเหรอ
นี่แหละเขียนตามนี่เลยลอกโจทย์ไปก่อน
เขียนวันที่เยอะใช่ไหม
เขียนวันที่เขียนวันที่ไว้ข้างบนสุด
เขียนตั้งแต่สีดำลงมาถึงเลขหนึ่งใช่ไหมคะ
ถึงเลขสองเลยครับแต่ไม่ต้องเขียนจุดๆตามครู อ่ะเดี๋ยวเขียนพวกเราเขียนมาเขียนวันที่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวครูอธิบายว่าต้องทำยังไงบ้าง
ครูขา
อะไรนะ
ครูขาให้เขียนออก
ถ้าเกิดว่าเขียนชื่อเอ้ยเขียนวันที่เสร็จแล้ว
แม่บอกให้เพื่อนปิดไมค์ก่อน
อ่ะโอเคอ่ะทุกคนปิดไมค์ก่อนทุกคนปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวจะได้อธิบายทีเดียว อ่ะ อ่ะ อ่ะโจทย์นะโจทย์บอกโจทย์ก่อนให้นักเรียนเติมชื่ออุปกรณ์ และพร้อมกับวาดภาพประกอบ พวกเราจะเห็นว่า ข้อหนึ่งเนี่ยครูมีคำให้อ่านว่าอะไรเอ่ยคำนี้เนี่ย คำที่ครูวงกลมอ่านว่า กระทะ กระทะ แล้วในช่องสี่เหลี่ยมก็ให้พวกเราวาดรูปอะไรมา ก็ให้พวกเราวาด
รูปกระทะ
ใช่ พวกเราก็วาดรูปกระทะมา ส่วนข้อสอง ครูมีรูปอะไรมาให้เนี่ย
ลูก
อ่ะ
ช้อน
ใช่พวกเราก็ต้องมาเขียนคำว่าช้อนกับส้อม ข้างบนจุดๆๆงงไหมเอ่ย ไม่งงนะอ่ะโอเค ลุยเลย
ครูเขียนนักเรียนเติมชื่อ
เขียนครับเขียนโจทย์ด้วยครับ ว่าไงเอ่ย อะไรนะ ฮะครูฟังไม่ค่อยชัดขออะไรนะ
ครูวาดรูปเหรอ
ให้เติมคำแล้วก็วาดรูป ฟัง
วาดรูปอะไร
ฟังฟังขวาฝั่งในฝั่งกรอบสี่เหลี่ยมให้วาดรูป ฝั่งตรงข้อหนึ่งข้อสองให้เติมคำ
แต่แค่สองข้อใช่ไหมครู
กูให้มึงทำอะไรมึงรู้เรื่อง
ครูขา
ใช่แค่สองข้อแค่สองข้อ
แต่แค่สองอันหรือว่า
ใช่ใช่แค่สองอันแค่สองอัน
วาดรูปอะไร
อะอะไรนะ
วาดรูปกี่อันแล้ววาดรูป
วาดรูปหนึ่งอันเติมคำหนึ่งอัน นี่ไงอย่างข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่ง
รูปอะไรก็ได้เหรอ
ไม่ใช่สิ
วาดรูปแค่สองอัน วัดไม่ที
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งอย่างข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งครูมีคำว่ากระทะให้ถูกไหม ข้อหนึ่งข้อหนึ่งครูมีคำว่ากระทะให้ก็ให้พวกเราวาดรูปกระทะลงในกรอบสี่เหลี่ยม
เขียนแค่สองอันเขียน
นะ
แค่สองอันหรือว่า
เราก็วาดรูปกระทะมา
แค่สองอัน
ใช่ใช่ เราก็วาดรูปกระทะมา
เขียนแค่สองอันได้ เองอีกอ่ะ แม่ครับ
ว่าไงครับ
ไม่ครับครับ
อะไรนะ ครูไม่ได้ยิน
ต่อ
เอ้ยครูไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ ได้ยินแต่ครูแป้งครูแป้งอะไรสักอย่าง ว่ายังไง อ่ะทุกคนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน ใครจะถามค่อยเปิดไมค์แล้วกัน เพราะ เปิดไมค์ทิ้งมาหลายคนครูฟังไม่ออกเลย
แป้งครับ
อ่ะว่าไงพระจะไอวายวิ ฮะ
แล้วสมุดทำไมสมุดแป้ง
ใช่ครับเขียนในสมุดได้เลย
ไปเยอะใช่ไหม
ฮะ
อะไร
นี่ครูจะเข้าสิ่งโน้ตบุ๊กกันเนี่ยฟังไม่ได้ยิน
เบอร์ไม่
อ่ะข้อสองข้อสอง ข้อสองครูมีรูปช้อนกับส้อมมาให้ ก็ให้พวกเราเติมคำเป็นตัวหนังสือลงไป ว่าช้อนกับส้อม
เขียนแค่สองข้อใช่ไหมคะหรือว่าต้องเขียนอีก
จะเอาเพิ่มไหมล่ะจะให้เพิ่ม
ไม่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 ต้องการ
จริงๆครูอยากเอาสักสี่ข้อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลย
อ่ะโอเคอ่ะลงมือทำได้ปิดไมค์ลงมือทำเลย ถ้าเกิดใครมีสงสัยอะไรก็ ถามได้เลย